อ่าสวัสดีค่ะ เออ เป่าอีกทีนึงพี่ขวัญ นี่เป่าบ้านหลังใหม่เออ เราจะให้ช้างประพรมน้ำมนต์นะคะ บ้านหลังใหม่นะคะ แห่งนี้นะคะนี่บ้านหลังใหม่ เป่าให้เขาหน่อยเนี่ยเออเป่าเป็นไหมเป่าหน่อย <laughs> น้ำมนต์เข้าปาก <laughs> น้ำมนต์เข้าปากนะครับตอนนี้ บนสูงบนสูง <laughs> มันกำลังหิว โอ้ยมันกินก่อน บ้านใหญ่มากใช่ เออเอา เอาเร็วเป่าเป็นไหมเอาไปทางโน้นเออ เป่า เป่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เขาเป่าน้ำอยู่ตาโอ้ยเนาะ เออ เอออ่าเป็นสิริมงคลนะคะ เป่าน้ำมนต์นะคะบ้านใหม่นะคะโอ้โห สิบกว่าล้านทุกท่านดูอลังการไหม โอ้โห อ้าวบอบอจะเป่าบ้างนะครับบอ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 จะเป่าบ้าง โอ้เป่าตัวเอง <laughs> บอบอแบบว่าเน้นอาบให้ควานและตัวเองนะคะ โอ้ <laughs> เออคนเขาเป่าบ้านตัวเองอาบตัวเองนะเออ โอ้สนุกสนานเลยอะบอบอ เออเป่าแล้วเป่าแล้ว เป่าโอ้เป่าตัวเอง <laughs> บนแบบว่า เอออ่าโอ้โหตอนนี้เงินแดงแบงแดงแบงแดงแบงแดง โอ้โห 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 อันนี้คือทำบุญทำทานจริงๆนะคะ ทั้งแบงค์เขียวแบงค์แดงเลย ดูความใหญ่โต อลังการนะคะ บ้านแบบว่าใหญ่มาก สมกับ เอาช้างพระเอกนะคะ ดารามาแห่นะคะ เชือกใหญ่ห้าเชือกนะคะ เชือกเล็กบอบอหนึ่งเชือกนะคะ นี่แล้วก็ ทางเจ้าภาพก็จะมีแจกนะคะ คะแนนให้กับผู้สูงอายุนะคะ ตั้งแต่อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปนะ คนละ ห้าร้อยนะคะ ถ้าได้ยินไม่ผิดนี่ น่าจะคนละห้าร้อย ด้านในนี้ก็เลยเต็มไปด้วยผู้สูงอายุนะคะ เยอะแยะมากมายเลย นี่เจ้าภาพใหญ่ของเรา อ๋อเดี๋ยวให้เอาแขกลงก่อนนะคะ กำลังอ้อนคณะเจ้าภาพแล้วก็แขกนะคะที่มาวันนี้นะคะ นอน ดูค่ะ นอนอ้อนนะคะนี่ไม่ใช่ว่านอนอะไรนะนอนอ้อนนะคะนี่ โอ้โห ดูเล่นเหมือนเด็กแล้วนะคะตอนนี้ คาเฟ่ เออวันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปลบช้างหน่อยเด้อจ้าลบช้างหน่อยเด้อ
เยี่ยมมาเนี่ยมาเนี่ยป่ะ เยี่ยมเยี่ยม
อ่ะเดี๋ยวเจ้าภาพจะมาถ่ายภาพอยู่ตรงนี้นะคะ เออยกอันนี้ออกไปโน่นค่ะ
คนละเสาคนละเสา
อ่าเดี๋ยวเจ้าภาพจะถ่ายภาพ อ่ารวมเนาะรวมญาติญาตินะคะถ่ายภาพนะคะ หน้าบ้านนะคะ ก็ต้อง ช่วยกัน ยกอันนี้ออกนะคะ ใช่ ใช่ช้างอยู่ตรงนี้เออ ตากล้องไปทางนู้นอืม ไปเลยไปเลยเออ ได้ก็ถ่ายจากนี้แหละ
ขยับมานี่หน่อยพี่
โน่นช้างขยับมานี่อีกขยับมานี่อีก กล้องได้ไหมล่ะกล้องมัน เออ ให้เว้นเว้นตรงกลางไว้เว้นตรงกลางไว้ก็ได้จ้ะ เออ อ่ากำลังแบบ กำลังเคลียร์พื้นที่นะคะอ่าเจ้าภาพอยู่ตรงกลาง
มันมันจ่อนี่เดี๋ยว
นี่นะนี่คือ ทีมเจ้าภาพนะคะ ขวัญขยับไปนู่นอีกขวัญ อืม กดมอง
นี่โซโซ
อ่ะบุญมาทางนี้บุญ ช้างน้อยขึ้นไปข้างบน เออ
เออลืมเปลี่ยนเลยนู่นเวีย
เออ
ตัวกลาเกตอ่ะมาชุดเขียว
อืม
ตัวนี่เนี่ยไปเลยนี่เนี่ยเนื้อตัวตัวนี้โอ้เด้ตัว โอ้
<laughs>
มาตาหามาเด้เนี่ยทาง นี่โมอยู่มัน
นี่นะคะนี่คือครอบครัวเจ้าภาพนะคะ
นี่คนหัก
โอ้ดูบุญดูบุญ <laughs> ดูบุญดูบุญดูบุญ เอ้ยดูอยากมีส่วนร่วมกับเขานะ <laughs> ใบบุญอยากมีส่วนร่วมด้วยครับผมขอติดเฟรมด้วยอ้าย <laughs> ไอ้ยดูดูไปจุบหัวคนโน้นจุบหัวคนนี้ดู อาญาติญาตินะคะ ญาติญาติโอ้ยตาเอ้ยออกมาก่อนตา นั่นเอาตาออกมาหน่อยเขาถ่ายรูปก่อน โอ้ดูดูดูโยโยกิเจงค่ะตา เนาะเขาถ่ายรูปครอบครัวอยู่
โอเคโอเคโอเค
ตาออกมาตา ตานี่แจ้งมวยกี่ถ่ายรูปเซิน ถอยเซินเด้งเฮ้ยก็แจ้งว่าเด้งเฮ้ยเนาะ
ครอบครัวกี่ถ่าย
หนอ <laughs> เด้งเฮ้ยแต่มันถอย
ครอบครัว
อืม
นี่ ตีอยู่ใช่ไหม
โอเค
เออบองตั้งงาน
อืม พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ญาติมิตร ครอบครัวนะคะ อืม <laughs> อ่าเป็นอันเสร็จงานนะคะ วันนี้เป็นอันเสร็จงานนะคะ อืม